เริ่มมาผมก็ได้มาขุดดินเพื่ออ่าเคลียร์พื้นที่ อนาคตมันจะเอาไว้สร้างประตู Nether แล้วผมก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตจากฟาร์มข้าวของผม จากนั้นผมก็มาเตรียมของที่จะลงไปหาขุด obsidian แต่เมื่อกี้ผมไม่มีถังน้ำมันก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับ ต่อไปผมก็จะขึ้นไปทำประตู Nether นะครับ ต่อมาผมก็จะมาเตรียมทองเพื่อเอาไปทำหมวกทองนะครับ เพื่อกันแบบเวลา Piglin มันจะมาตีเรานะ ตอนนี้ก็เป็นการแบบสำรวจพื้นที่รอบๆใน Nether นะฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะมาอ่าสร้างที่กำบังเป็นเป็นห้อง safe zone ของเราตรงนี้นะ อย่างแรกเราก็ต้องแบบขุดอ่าแร่พวกนี้ไปก่อนนะ เพราะผมไม่มีนะ ผมเอา achievement นะฮะ โอเค ผมก็เดินมาถึงตรงนี้นะ ผมก็เจอลาวาก็เลยอุดไว้นะ และผมก็เจอสลามนะฮะ ผมก็สามารถจัดการสลามไปได้ ศึกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดือดนะครับ เพราะว่าผมโดนสลามหลายตัวรุมนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาอ่าปูหลังเราเอ้ยไม่ใช่เราก็จะมาอ่าต่อบล็อกเป็นแบบห้องล้อมเราไว้นะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะผมก็เจอไอ้พวกอ่าที่ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะฮะ แต่ว่ามันเอาไว้แบบเดินทะลวงลาวาไปหาปราสาทของเรามันสำคัญมากเลยไอ้ตัวเนี้ย แต่ผมไม่มีอานนะฮะ ผมต้องไปหาอานก่อนเพื่อจะได้ขี่หลังมันได้นะ แล้วผมก็ต้องมีเห็ด เห็ดกับเบ็ดแล้วก็อานเพื่อจะขี่มันได้ ผมลืมชื่อมันละ อ่าผมจะกลับไปเอาหินเพิ่มนะครับ เพราะผมไม่มีหินนะฮะโอเคผมผมไม่มีหิน ผมก็ใช้ไม้แทนนะฮะ ต่อไปผมก็คิดว่าผมจะไปหาสำรวจข้างนอกนะ เพื่อจะตามหาปราสาท Nether Fortress นะฮะ แต่ผมจะ spoil ไว้ให้นะฮะว่า อี พี หน้าผมจะไปตีมังกรนะฮะ แล้วผมก็แบบเตรียมดวงตาไว้ครบแล้วด้วยฮะ ผมเจอปราสาทแล้วจริงๆอ่ะ ผมเจอปราสาทแล้ว ผมก็ตี Enderman แล้วก็มีดวงตาแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปตีมังกรกันนะ โอเค มันก็วางของไว้ตรงนี้นะ มันก็เอาไว้เก็บของใน Nether ของเรานะ เวลาเจออะไรมาแล้วแบบมาสำคัญเราก็เก็บไว้ในนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเอาไปในโลกธรรมดานะ เนี่ยก็วางประตูไว้ด้วย เดี๋ยวมีตัวอะไรแอบเข้ามา ตรงนี้ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อเจอของดีอะไรนะ เราก็จะได้แบบ เก็บไว้นะ ตอนนี้ผมก็เจอเหมือนจะเป็นทางออกนะฮะ โอเค ผมเจอทางออกแล้วนะครับ biome ข้างหน้าผมเป็น biome skeleton นะฮะ ผม เฮ้ย ผมเห็น baby ghast แล้วครับ ผมเจอ baby ghast แล้วฮะ ไปกันต่อครับ มี skeleton อยู่ข้างหน้าผมนะฮะ แล้วก็มี slime เต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาตัวรอดได้ไหมกับสถานการณ์นี้นะฮะ อันตรายมากนะครับนี่ Nether ใน Bedrock ที่เป็นหนึ่งใน Nether ที่อันตรายมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็เจอน้อง baby ghast แล้วผมก็เก็บมานะฮะ จากนั้นมันก็รีบจุกกลับบ้านเลยครับผม ผมรีบกลับเลยครับ เนี่ยฮะวันนี้น้อง baby ghast ไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นการเดินกลับบ้านของผมนะฮะ หันไปดูข้างหลังเนี่ยมีอะไรไหมก็ตัดภาพมาอีกตอนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ผมมาเจอปราสาท Nether Fortress นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัดไว้นะ เพราะว่ามัน lag นะครับ โอเค ผมก็จะมาตี Blaze นะฮะ มาดูกันว่าผมจะรอดไหม ดูจากสภาพผมแล้วน่าจะไม่รอดนะฮะ เรามาดูกัน โอเค มี มีตัวดำนะ มี skeleton ดำตาม ตามหลังผมมานะ ผมจังหวะนี้ผมต้องต่อบล็อกหนีนะ ผมก็โดน Blaze ยิงนะฮะ เดี๋ยวอนาคตผมจะอัปเกรด ชุดเกราะเพชรนะฮะ เอา netherite ไปเลยผมอัปเกรดชุดเกราะ netherite นะ มันก็จัดการไปได้ ปราสาทใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ครับมีปลากาโฮ่นะ มีหมูด้วยโอ้รอดไหมครับเนี่ยดูมันรอด เมื่อกี้ผมไม่รอดนะครับขอจบพี่ จบพี่คลิปเพียงเท่านี้นะครับ